กับการกลับมา
ค่ะ
แล้วเล่น
ละคร
ละคร
ละครถือว่าเป็นมิติใหม่ของเราด้วยไหม
มิติ
แบบใหม่ด้วย
แบบใหม่มิติใหม่
จริง ๆ อะ ละครอะก็ไม่ได้หายไปไหนนานมากขนาดนั้น ยังมีแบบไปรับเชิญ แต่คนอาจจะไม่ได้ดู แต่ว่าถ้าแนวตั้งเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นมิติใหม่ค่ะ
อืม
ค่ะ
พี่เขาหายไปนานเท่าไหร่คะ
นานแค่ไหน <chuckles> จำไม่ได้
<chuckles> สามสี่ ปีมั้ง แต่ก็อย่างที่บอกว่ามัน้มีรับเชิญประปราย
โอ อ่า
เออ แต่คนอาจจะไม่ได้เห็น แต่ว่าพอกลับมาเล่นละครแนวตั้งก็ ก็ต้องปรับเยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่ถนัดเลย แต่ก็รู้สึกดี พอถ่ายแนวตั้งแล้วเราก็ เออ เราก็ผอมดี ไม่ต้องลดน้ำหนักเยอะ <chuckles>
เออจริงๆเราเคยได้ดูดูแบบที่มันเป็นซีรีส์แนวตั้งมาก่อนไหม
จริงๆแล้วมันมัน
ดูบ้างค่ะ คือก็จะอารมณ์แบบไถ ๆ ไปเจอ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าคล้ายๆละครคุณธรรมใช่ไหมที่เราดู
อาอาประมาณนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่า <tsk> เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องผัว ๆ เมีย ๆ อย่างเงี้ย แต่พอดูไปดูมา อ้าว ติด
ติดเฉย
เออ ติดเฉย เราก็อยากจะลุ้นดูจนตอนจบ เงี้ย มันก็เป็นเสน่ห์ของละครแนวตั้ง
อย่างอย่างตัวพี่นกเองเนาะก็เป็นแบบตัวแม่นักแสดงเหมือนกันกับแนวตั้งมันต้องปรับ
ตัวแม่หรือเล่นเป็นแม่ <laughs>
ให้มันมันต้องปรับมากน้อยแค่ไหนครับพี่นกครับมันยากไหม
เออ ถ้าเป็นเรื่องการแสดงเนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่า ต่างกันนิดหน่อยตรงที่น้อยลง
เออ
เอ่อ คนเล่นน้อยลงก็จะเหนื่อยขึ้น บทจะเยอะขึ้น แล้วก็มันจะกระชับอะค่ะ มันจะไม่มีการที่จะมาแบบเอิงเอยปูเนื้อเรื่อง อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเข้มข้นเลยทันที ถ้าเป็น Drama ก็คือจะมีแต่ Drama แบบเข้มข้นเลย แล้วก็ในเรื่องของการเล่น อย่างเงี้ย มันก็จะมือไม้อะไรมันก็จะน้อยลง เพราะว่าด้วยความที่จอมันแคบ
อืม ก็ถือว่าไม่ยากสำหรับเรา แนวตั้ง
ปรับได้ ปรับได้ค่ะ
ปรับได้
ก็เลยได้มีเวลาได้ไปใช้ชีวิต
<chuckles>
อ่า
เพิ่มเติม
ไปใช้ชีวิตนั่นนี่
อา จริง ๆ ก็ใช้ชีวิตมาสักพักแล้ว เพราะว่าอย่าง
<chuckles>
พ เราก็เห็นอะค่ะว่า วงการละครมันน้อยลงเนาะ
อ่า
เราก็ไปทำงานอย่างอื่นด้วย แต่คนอาจจะไม่ได้ทราบ
อืม
อย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตส่วนตัวใน Social ด้วย
งานหลังจากที่แบบว่าเราไม่ได้รับงานละครบ่อยแล้วตอนนี้เราไปทำอะไรยังไงบ้างครับ
เอออัปเดต
อัปเดตนิดนึง
ตอนนี้นกก็ช่วยงานอยู่ที่ช่อง Top News แหละค่ะ
อ่าอืม
เอ อก็มี มีหลาย ๆ พรอเจกต์
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นงานละครแต่ว่าเป็นแบบรายการเหรอครับ
อา ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้น
เรื่องความรักเหรอครับเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเห็นหวานกันไม่หยุด <chuckles> ไม่ไม่พัก <chuckles>
ค่ะ แฮปปีมาก ไม่อยากพูดเดี๋ยวจะมองบนกันหมด <laughs>
อ่า พูดได้พูดได้พูดได้พี่นกพูดได้
เพราะว่าล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดเขามาด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่
เป็นไงฮะเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
ก็ เอ่อ เราก็จัดทริปพาเขาพักร้อน
อ่า
อ่า พักร้อน ลาพักร้อน ห้า วัน หนึ่ง อาทิตย์อะค่ะ ไปเที่ยวที่ต่างประเทศเพราะว่าเขาทำงานหนักมาทั้งปี
โอ้ อืม
แล้วก็เวลาอ่านข่าวมันใช้สมองเยอะ
มันมันต้องคิดเยอะใช่ไหม
อืม ใช่
เป็นไงบ้างเขาปลื้มใจสุด
คือมันเป็นทริปต่างประเทศทริปแรกของเราด้วย
ๆฮะ
เขาก็แฮป
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
อืมไปไปที่
เขาไม่ค่อยมีเวลา
ไปที่ไหนนะครับ
ไปเฉิงตู
โอ้
ค่ะ
มีของขวัญพิเศษอะไรแบบ
ให้กันไหม
เซอร์ให้กันไหมคะเซอร์ไพรส์
ของขวัญพิเศษเหรอ มันก็ มันทุกวันมันพิเศษอยู่แล้ว
ว้าว
อ้า
ไม่มีอะไรให้อีกเลย
<laughs> โอเค ตอนนี้เพื่อนไม่มีแล้ว เพราะว่าเพื่อนเลิกคบมองบนกันรำคาญค่ะ <laughs>
<laughs> เออ อืมก็คือยังไม่ไม่มีอะไรให้กันแต่ว่าให้ใจ
อืม จริงๆนกก็มีแค่การ์ด แล้วก็มีเป็นนี่แหละค่ะ เป็นแพ็กเกจทัวร์ที่เป็น เขาเรียกอะไร เป็น private tour
อ่
อา
ก็เซอร์ไพรส์ก็ไปกันสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พี่นกคบกันมานานแล้วกี่ปีแล้วคะตอนนี้
เออถ้ารวมๆเนี่ย
กำลังที่ที่เป็นแฟนนะกำลังจะสองปี ใช่ แต่รู้จักกันมาก็ครึ่งชีวิตแล้วค่ะ
โอ
อื้ มแต่งแต่งเลยไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
จะมีข่าวดี
ปีหน้าค่ะ ปีหน้า
เฮ้อ
อุ๊ย
ฮะ
ฮะ
นี่ plan แล้วใช่ไหมคุยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
<chuckles>
plan แล้ว plan แล้ว
ข่าวดีปีหน้าวางแผนไว้ยังไงบ้างครับพี่นกได้เลิกได้วันหรือยังครับ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวบอกอีกทีได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกัน
อ๋อ
เออก็คือ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะบอก
อยากถาม moment ตอนแบบมาขอกันนะคะขอกันยังไงแบบแต่งงานดูเป็นยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิตคู่
ยังไม่ได้ขอแบบเป็นทางการแต่แต่ว่าเราคุยวันตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
อา
เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องคุยแล้วอะค่ะ เรามั่นใจว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลือกับคนเนี้ย
อืม
อ่า
อืมสำหรับเราเราวางแผนอนาคตชีวิตคู่กันยังไงบ้าง
เออวางแผนอนาคตด้วยกันยังไงบ้าง
เราก็อยากไปอยู่ต่างจังหวัด เราก็มีเราก็มีที่ที่เราจะไปอยู่วางแผน
เออๆๆ
เริ่มตอนนี้ก็เริ่มสร้างอ่ะอืม
อืม
สร้างบ้านอะไรที่จะอยู่ด้วยกันตอน
อ่าเรือนหอเนาะเรือน
ตอนเกษียณ
เรือนหอเรือนหอ
อืม
เรียกว่าบ้านพักคนชรา
แล้วเราแบบ
<laughs>
plan ไว้ว่าจะเกษียณตอนช่วงอายุเท่าไหร่คะ
ตอนช่วงไหน
ก็น่าจะใกล้แล้วมั้ง
<chuckles>
<laughs> จริงๆงานงานแสดงก็ยังรับบ้าง
แต่ยังสวยอยู่เลย
แต่ว่าอาจจะน้อยลงอะนะคะแล้ว
อาจจะไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดมากกว่าถ้ามีงานก็
ใช่อยากแบบ ห้าสิบหกสิบอะไรอย่างเงี้ยห้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยอยากไปอยู่ต่างจังหวัด
อย่างอย่างตัวเขาก็ต้องหยุดงานเพื่อที่จะไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันเลยไหมครับหรือว่าเขายังต้องทำงานอยู่
เขาก็มีความฝันที่อยากทำงานสายกฎหมายอะค่ะ อยากเป็นผู้พิพากษาก็เร่งสอบอยู่
อืม อะฮะ อ๋อก็ต้องรอดู
ความ ความหวานของเราสองคนใครหวานกว่าใครครับพี่นก
ก็หวานพอกันนะ แต่แต่เขาคลั่งกว่า
เออ
<laughs>
อะไรที่ทำให้พี่นกมั่นใจว่าแบบอ่ะคนนี้แหละที่จะใช้ชีวิตด้วย
คู่ไปตลอดอืม
ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวตัวเองก็รู้
โอ้
เออเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูด
พลังบวกเชิงลบ
ใช่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันรู้เองเดี๋ยวมันรู้เองโอเคเนาะ
อืม หลายๆคนก็แบบว่าถามเรื่องการข้ามผ่านแบบคำหลากหลายอะครับคำวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยข้ามผ่านมันมาได้ยังไง
อ่าความวิจารณ์อะไรนี่
เรื่องความรักอะเหรอ
ใช่
อุ้ยไม่มีผลเลย เพราะว่าเรามีความสุขมาก
อืม
เราก็เลยไม่ได้เก็บเอา
ไม่ได้มาใส่ใจ
พลังลบอะไรพวกนั้นมา
<laughs> เออแต่ตอนนี้ก็มีความสุขดี
เออ ค่ะ มีความสุขมากค่ะ
มาก จะ
รักรักกันมากเข้าใจกันดีค่ะ
จะประกาศวันไหนคะแต่งเนี่ยแบบต้องรอฤกษ์ตอนไหน
มันมันมีวันแล้วเพียงแต่ขอให้ถ้าไม่มีอะไรติดขัดแล้วไม่ได้เลื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็จะจะบอกอีกที
เป็นเดือนไหนครับบอกเดือนได้ไหม
ปีหน้าปลายปีไป
ต้นปีกลางปี
ปลาย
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 ปี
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 อ่า
อ๋อรออีกหนึ่งปี <laughs> โอเค
ใช่ ค่ะ
โอเค
ครับ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นก
พี่นก
อย่ายื่น